นั่นผัดเป็นถ่วมขึ้นหอดเพื่อนผู้คนแถวจังหวัดอุบลว่ารินว่ารอยตัวก็เกิดแต่น้อยจนบัดสีคนเป็นก็ยังบ่เคยเห็นปานนี้จักเถื่อ เป็นตะเปิดตาเบื่ออีหลีแม่อาท่วมหอดวัดหอดว่าพระสงฆ์องค์เจ้าจนได้ขึ้นสันเข่าเทิงหอละคั่งท่วมปีใดก็บ่เป็นตาสั่งคือปีก้อนนี่อึดหอดบอนสีขี่สีรับสีนอนในนี้เข่าไปดอนไฟบ้านอยู่ต่ำตกยามแล้งยังคำหลดทั้งหินทั้งยุ่งผู้ใดบ้านอยู่สูงก็สิไข่อยู่ดอกพอสิหันใจออกจากหน่อยนออาแต่ทั้งบ้านเดซ่าอูบนก้นกากให้ว่าขาวจากผากถ่วมหอดหลังคาแต่บ้านหาดสวนหยาจนหอดบ้านดูเกือบบ่มีบอนอยู่ถ่วมหอดขางเฮือนพอยังเขียนจนได้ง่อยสั้นขี่เฮ็ดค่อยสั้นทีดีย่างหนาตาเสือจากสิขี่ไสเว้ยน้ำถ่วมล่าวา เมียแล้วเอิญมาดาภาคขัวภาคแกงล่างคนปวดแห้งๆอึดบอลสีขี่จนในเขาไปลี่ขี่ใส่ถุงยางเขาอยู่บ้านป่าย่างสวยไร้ขนาดแล้วเห็นถุงกระดาษลอยน้ำมาหาแล้วก็ไหวก็ว่าเศร้าเอาปุบปับเปิดออกแล้วเนาะครับหมดเป็นขี่เต็มถุงของบักฮาลงพุ่งในดอกล่าวา นี่ละน้อเพิ่นว่าบ้านขอนเมืองห้อมอึดหอดแงกับปอมนกหนูปูปีกบ่ทนแต่สิลีกจากน้ำจากไฟจากสินี้ไปใส่แหล่งแน่ถ่วมแน่จังแม่นอยากน้อแม่น้อป่าน้ออ่าวน้ำลงแล้วผัดว่าเรื่องว่าล่าวุ่นวายขนาดน้อยพะโลกระบาดต่างๆหน้าหน้าบ่จากอาหิว่าหิโหนหิหลีบเขามาคันมาบีบมาเขียวมาเข็นจนว่าอาหิเอ็นหัวแดงจึงกึง ขั้นว่าถ่วมนั่นก็ถ่วมตายห้าถ่วมได้ถ่วมดีซ้ำว่าน้ำยังไปถ่วมหอดผีอยู่น้ำประสาผีตัวหนึ่งมันว่าอุกอังเด้กูถ้าสแตกหัวหมูเหล่าให้ไก่โอกน้ำผวกมาเสียงโศกคอเหล็กคอหวยกูก็เลยมาช่วยน้ำถ่วมมันก่อนก็เลยอึดหอดบอลสีรับสีนอนสิไปหลอกไปหลอนนั่นก็แสนลำบากนี่จังแม่นมันยากแนวเกิดเป็นผีคือจังหนึ่งก็อยากหนีไปคือองค์เดือกไปดึกๆน้ำเมือกปักกิ่งห้าน้อยขี่ขานถาขานค่อยฝ่าทรงฝนทรงพอถวังหลังโกงบ้านหัดสวนหยาจนเด็ดนางบังฟ้าขี่ลงน้ำปองหลดเทิงขี่เทิงซองเบิงหัวป่าโดแต่ว่าพอยโสบ้านเล่าหลังตำทางหอดย่ำคำขึ้นขี่หลังค่าฟังเสียงตกลงมาปั่นเสียงระเบิดจนว่าแม่ยายเกิดเล่าเอิ่นไปถามห่วยเขาเกิดสงครามกันบ่เล่าว่าท่วมกระท่วมแต่หาผ้าโลผ้างานรัฐบาลก็จนบ่ได้อยู่นำสิ่งของมาสู่เขาน้ำปูปลาเป็นพวกหวานพวกยาแก้วัดแก้ไขเพิ่นก็ดียังไงสาธุบุญคุณกับผู้มีใจบุญเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ให้เขาสารมาแน่เป็นเงินเป็นคำผู้ละกอบละกำตามมีตามเกิดนับว่าเพิ่นประเสริฐในด้านจิตใจแต่สิเข่าทงไผเดซ่าไม่เกี่ยวสิไปเข่าทงเสียวบ่หรือทงสหายไผได้น้อยได้หลายเดซ่าไม่ทราบไผสิได้เป็นหาเป็นรถเป็นเกียนแต่ว่าพอยังเขียนผัดบ่ได้น้ำมูแนวละบ่ได้อยู่ตำบลปทุมเหลียวเห็นคำเหลียวเห็นคนเขาซุ่มกันรับเขาแจกเล่าก็เข้าไปแสกถ่ารับน้ำเขาจนมาแม่ยายเผาถ่วงเอาแกงแก่หัวหิบนี้ถ้าแม่เท่านี่มาหยังบ้านจะอยู่ทางว่างนี่สงัดพุ่นตัว